สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับหกร้อยล้านประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ Nobody กับพลังหกร้อยล้านแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูศึกดวลฮีโร่และปีศาจ กันก่อนนะครับผม ยังไม่ spoil แล้วกันไปไปรับชมกันจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ไปครับตรงนี้เอาละครับบักคุซันชาร์จมาเป็นรอบชิงชนะเลิศของฝั่งฮีโร่กันมาก่อนครับตรงนี้ เจ็ดหกหกเจ็ดปะทะกับ Nobody X ครับโอ้โหจัดทีมมาเหมือนกันจัดจริงๆแต่ยกเว้นกระบองเหล็กครับที่ Nobody X ครับทีมงานเอากระบองเหล็กมาอยู่ในฝั่งของฮีโร่ครับที่ buff ให้ฟูบุกินะ แน่นอนครับตรงนี้แล้วก็เจ็ดหกเจ็ดนี่เปิดด้วยซอมบี้แมนก่อนด้วยนะฮะโอ้โหเปิดมาอย่างนี้ฮะ buff มาแต่ฟูบุกิฝั่งเจ็ดหกเจ็ดเปิดมาก่อนนะจิโกโยจีมาครับเอาเรื่องจะจัดจริงๆนะตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมาครับอ้าวแต่เหมือนว่าเจ็ดหกเจ็ดลดเลือดไปครับแล้ว Transform Silver โจมตีเหนือขีดจำกัดใส่แถวฟูบุกิกันมาด้วยครับแต่ว่าสิ่งที่ระเบิดกันไป กลายเป็นว่าฝั่งฟูบุกิฝั่งเจ็ดหกเจ็ดติดโล่ไปก่อนซะงั้นนะโอ้ตรงนี้ระเบิดเพี้ยหูของเรานี่สุดยอดจัดๆนะแล้วฟูบุกิไม่ได้ใช้ ulti ด้วยครับโอ้โหเหมือนจะได้เปรียบแต่ก็ เหมือนจะเสียเปรียบแต่ก็ได้เปรียบก็ต้องพูดอย่างเงียบ โอ้โหแล้วระเบิดเพี้ยกันมาแล้วฟูบุกิติดโล่ไปแล้วก็แล้วมาครับ โจมตีจากเอออาไม่ใช่จากจักรพรรดิเด็กมาครับตรงนี้แล้วก็ต่อยจากซูเปอร์อลอยดาร์กชายมาครับพอดีไม่ค่อยเห็นจักรพรรดิเด็กใช้ร่างนี้เท่าไหร่ไงเออใช้ร่าง default ปกติจะใส่ skin นะตรงนี้ครับเพราะใส่ skin มันได้ stat เพิ่มนะเออ ระเบิดเพี้ยกันมาแล้วก็บองเหล็กไปหวันครับโอ้โหซอมบี้แมนลงไปนอนครับซูเปอร์ลอยดาร์กชายก็ไปหวันครับแล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาใน turn ที่สองก็ยัดหน้ามาก่อนด้วยขวานจู่โจมโจมตีกันมาครับตรงนี้แล้วซูเปอร์ลอยดาร์กชายติดโลฟูบุกิติดโลแล้วโลหายแล้วระเบิดเพี้ยติดโลไปอีกทีนึงแล้วก็ซอมบี้แมนฝั่งโนบอดี้เปิดไปบ้างแล้วเป็นจักรพรรดิเด็กที่แทงอยู่ข้างหน้านั่นเองครับระเบิดเพี้ยกันมาโดนสนามแรงปีปีก็หูรุนแรงจัดๆจริงๆตรงนี้นะจิโกโยจีมากันต่อแล้วฟูบุกิจะไปหวันก่อนหรือไม่ครับมาเชิญรับชมครับตรงนี้โอ้โหแล้วไปหวันก่อนจริงด้วยครับโอ้โหเจ็ดหกเจ็ดเขามาดีจริงๆฮะฟูบุกิไปหวันก่อนแบบนี้มีลุ้นจัดๆเลยฮะแล้ว Transform Silver ปาดมาตรงนี้ยัดมาสองร้อยสี่สิบห้าล้าน damage จักรพรรดิเด็กติดโล่แล้วระเบิดเพี้ยกันมาวรชาโจมตีกันนำซัมเมอร์เซลกระบาดลงลงชนโลกมาตรงนี้อย่างรับแรงกันให้ได้ดีอยู่กันระเบิดเพี้ยกันมาแล้วก็จักรพรรดิเด็กครับนี่มีถุงมือสีทองพร้อมกับชิบะบอมกันไป รับแรงกระแทกไปตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมาซอมบี้แมนลงไปนอนแล้วจักรพรรดิเด็กที่เราคุ้นเคยครับมี skin ถุงมือสีเหลืองอมกื้ออย่างนี้ไปครับ มาครับจะบอกว่าสีอื้อก็ยังไงอยู่นะครับแต่เออก็พูดไปแล้วล่ะมาครับซอมบี้แมนครับใน turn ที่สามก็ยัดหน้ามาก่อนเจ็ดหกเจ็ดนี่เร็วจัดๆจริงๆนะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาลงไปนอนอีกรอบนึงด้วยระเบิดของฟูบุกิครับฟูบุกิอาจิโกโยจิพายุหิมะเทอร์นาโดพายุนรกมาตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมาแล้วสนามแรงบิดมาอีกแรงจัดๆจริงๆเอาเรื่องจัดๆนะตรงนี้แล้วมาก็ Transform Silver ป่าใส่กระบองเหล็กลงไปนอนกองกับพื้นเอาแม่เจ้าจะไหวหรือเปล่าก็สนามแรงบิดกันมาอีกทีนึงแล้ว Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กแต่มันไปโดนอัศวินจักรกลด้วยไงมันไปโดนอัศวินจักรกลแล้วฟูบุกิไปหวานเลยที่ซอมบี้แมนซอมบี้แมนมาตรงนี้ครับจักรพรรดิเด็กขอชี้บาปเควียงไปตรงนี้ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยซอมบี้แมนลงไปนอนแล้วเหลือเป็น target เดียวเฉยเลยฮะแล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาใน turn ที่สี่นี้ก่อนครับแทงจากแทงจักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กฝั่ง Nobody tank อยู่ครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาไม่มีจิโกโยจิแล้วใช่ไหมได้ได้ฟาดฟันมาตรงนี้ครับปาดมาอีกทีนึงแล้วก็อัศวินจักรกลของทั้งคู่นะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามครับกว่าจะตีกันได้ก็คือต้องให้อีกฝั่งหนึ่งลงไปนอนก่อนแต่ว่า Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กอย่างนี้ฮะ โดนไปที่อัศวินจักรกลด้วยครับโอ้โหเอาเรื่องจัดๆฮะระเบิดเพียกันมาแล้ว Transform Silver แต่ต้องใส่ ซอมบี้แมนกันก่อนนะซอมบี้แมนต้องลงไปนอนก่อนครับตรงนี้กลายเป็นว่าฝั่งของเจ็ดหกเจ็ดจะได้เปรียบขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าได้ฟาดอัศวินจักรกลแล้วอัศวินจักรกลไม่โดนฟาดคืนนั่นเองครับนี่ฮะซอมบี้แมนมารับแรงกระแทกแบบนี้โอ้โหจะเป็นยังไงต่อครับจะเป็นยังไงต่อครับแล้วปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่าศึกดวลนี้ครั้งนี้เดือดจัดๆนะศึกดวลครั้งนี้เดือดจัดๆมาครับซอมบี้แมนเควียงมาอีกทีนึงครับสำหรับขวานโจมตีแล้วซอมาครับปาดมาตรงนี้ครับ จู่โจมแบบบ้าคลั่ง Transform Silver โจมตีแบบต่อเนื่องครับ โอ้ซอมบี้แมนเขาอ่อนลงไปนอนก็จริงแต่ว่าอัศวินจักรกลเจ็ดหกเจ็ดไม่โดนปาดเลยครับ ไม่โดนปาดเลยครับตรงนี้ ไม่โดนปาดซอมบี้แมนลุกขึ้นมาขอฟาดฟันมา บึ้มมาตรงนี้ครับ เอาละครับเราไปคืนบ้างครับซอมบี้แมนฮะ buff ความลงความเร็วกันมาได้เป็นปาดมาอีกทีหนึ่งด้วยการไล่ ulti อ้าวแต่ซอมบี้แมนจะลงไปนอนอ้าวเรียบร้อยครับซอมบี้แมนลงไปนอนก่อนแล้วไม่น่าเชื่อจัดๆนะแล้วปาดมาด้วย Transform Silver โจมตีเหนือขีดจำกัดยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะโอ้โหโดนปาดฟรีมันยาวนานครับแต่ว่าแต่ว่าโล่ยังอยู่ครับโอ้โหเจ็ดหกเจ็ดกับ Nobody ครับโล่หนาจะจัดจริงๆนะสำหรับเอาสำหรับอัศวินจักรกลนะโอ้โหมึนครับ ตรงนี้ครับเจ็บเจ็บริมฝีปากด้วยครับพอดี พอดีกัดริมฝีปากตัวเอง <laughs> ก่อนหน้านี้ตอนนี้ร้อนใน ภาคไม่ค่อยได้เต็มที่นะขออภัยจริงๆมาครับ Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กแล้วโดนอัศวินจักรกลด้วยเป็นไงครับติดโล่หรือยังยังไม่ติดโล่ครับแล้ว turn ที่เจ็ดเข้าไปแล้วครับ turn ที่เจ็ดเข้าไปแล้ว Transform Silver ป่าดมาตรงนี้ครับเอาแล้วก็ติดโล่ไปแล้วโล่หายครับแล้วโดนชีบาบอมกันมาครับถุงมือสีเอื้อตรงนี้ยัดมันมาครับชีบาบอมยังรับแรงกระแทกได้อยู่อยู่แล้วเข้าสู่ turn ที่แปดแต่ว่ามีซอมบี้แมนครับฝั่งโนบอดี้ยังมีซอมบี้แมนครับ ไปตรงนี้ครับ ฟาดมาอีกทีหนึ่งติดโล่กันไปครับติดโล่โล่หายได้ buff ความเร็วมาแล้วปาดมาตรงนี้โดนหรือยังครับโดนหรือยังยังอีกฮะโอ้โหถึกเกินไปไหมถึกเกินไปไหมปาดมา หายครับแน่นอนว่าเกิดขึ้นมาใหม่แล้วปาดคืนครับถ้าปาดคืนแบบนี้ถ้าไม่เข้าก็รอชะตากรรมได้เลยฮะเลือดเราเยอะกว่าครับไปครับจักรพรรดิเด็กครับบึ้มไปครับชีบาบอมบึ้มไปไปหวันเลยครับโอ้โหไม่มีโล่แล้วแบบไปหวันอย่างไวปาดมาตรงนี้ไม่เข้าฮะ ไม่เข้าก็เข้าสู่ turn ที่แปด turn ที่เก้ากันไปเลยครับ turn ที่เก้าครับซอมบี้แมนขอขวานจู่โจมดามจามด้ามาแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ปาดมาอีกทีใส่จักรพรรดิเด็กแต่ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากเจอซอมบี้แมนเคลี้ยงมาอีกทีหนึ่งครับขวานมาตรงนี้ระเบิดเพียกันมา Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กกับอัศวินจักรกลติดโล่ไปแล้วครับอัศวินจักรกลเอาเรื่องจัดๆแต่ว่าก็ปาดคืนตรงนี้แล้วลงไปนอนแน่นอนครับเกิดขึ้นมาใหม่นี่ต้องปาดใส่อัศวินจักรกลที่ติดโล่ไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนกันหรือเปล่าครับถ้าเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะดีมากเพราะว่าจะได้ปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็จบ turn ใน turn นี้แหละฮะ เอาละครับ น่าจะเรียบร้อยกันตรงนี้แหละครับเพราะว่าอัศวินจักรกลต่างคนต่างปาดกันตายครับปาดกันตายอย่างนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็ไล่ ulti ครับแล้วอัศวินจักรกลฝั่งเจ็ดหกเจ็ดเลือดเหลือไม่ใช่ดิชีวิตเหลือน้อยกว่าครับชีวิตเหลือน้อยกว่าก็ไปหวั่นซะจักรพรรดิเด็กครับเหลือแค่นี้ฮะอัศวินจักรกลปาใส่อัศวินจักรกลใน turn ที่เก้าครับปาดกันไปปาดกันมาก็แน่นอนครับถ้าเกิดปาใส่ซอมบี้แมนนี่ก็รู้เรื่องกระเบื้องแตกฮะเอาละครับปาดคืนไปอีกทีนึงปาบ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 เรียบร้อยหรือเปล่าฮะเกิดขึ้นมาใหม่อีกทีนึงใจเอ๋ตัวเองแล้วปาใส่ซอมบี้แมนกันบ้างครับซอมบี้แมนบอกเอาเรื่องลงไปนอนแล้ว turn ที่สิบซอมบี้แมนลุกขึ้นมาพร้อมกับจามขวานโจมตีมาตรงนี้ต้องชมเจ็ดหกเจ็ดเลยครับว้าวเรื่องจัดจริงๆยื้อได้ถึงสิบ turn ฮะ สิบ turn ที่ปาดกันไปปาดกันมาแล้วปาใส่ซอมบี้แมนนะซอมบี้แมนโอ้โหซอมบี้แมนยืนได้ครับซอมบี้แมนยืนได้แล้วชะตากรรมชีวิตครับสุดท้ายเลยหรือเปล่าครับเกิดขึ้นมาใหม่ทีนึงปาใส่ อัศวินจักรกลและอัศวินจักรกลก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกทีนึงและอัศวินจักรกลก็ปาใส่อัศวินจักรกลอัศวินจักรกลจะเกิดขึ้นมาใหม่ไหมแล้วไม่เหลือรอดแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดจัดๆจริงๆนะเจ็ดหกเจ็ดแล้วเราขอแสดงความดีกับพี่บัตโดบดีได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ประจำสัปดาห์นี้ครับเอาละครับไปดูต่อกันที่ปีศาจก็แน่นอนอยู่แล้วครับเป็นจินาวุธและพร้อมกับผู้ท้าชิงคนใหม่นะปูปูอะไรเหยินโอ ชื่อชื่ออะไรเนี่ยนะฮะโอ้โหตรงนี้ฮะชื่อของเขาครับผู้ท้าชิงคนใหม่ครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับโอ้โหเฮลเฟย่าเปลไฟเฮลไฟเฟรมแล้วติด stun กันไปแล้วเขาไม่มีราชาใต้ดินอย่างนี้ก็รู้ผลเลยหรือเปล่าครับ รู้ผลเลยหรือเปล่าครับโอ้โหจิ้มมาโอ้โหไออุกกาบาตนี่ก็ทำให้ติดโล่ไปเลยเหรอโอ้เกินไปหรือเปล่าครับตรงนี้แล้วจะมาปาตรงนี้โอ้โห stun ไปสตโหเซโฮโฮโฮยิงนี่ทีนึงนี่ติดโล่ไปเลยทุกคนหรือเปล่าครับโอ้จีนาวุฒสูตรเกินไปครับแล้วไฮยาขือไฮยาเขือควางกลางเขียนชัยกันมาครับ สกิยากาเอดาวจรวดปวดข้อกันมาสองร้อยเจ็ดสิบหกล้าน damage นะแล้วก็จิงโจ้จิงโจ้คาเกรุชิโนคาจามาตรงนี้แล้วติด stun แล้วลูกเตะวายุทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงยัดมาอีกทีหนึ่งโอ้โหติด stun ทุกตัวครับแล้วด้วงครับขอหน่อยครับตืดตืดตืดบัวเรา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 ไปตรงนี้ Goketsu ไปหวันเลยครับเฟยาเปลวไฟบอกขอฟาดไปฟันไปนิดนึงครับติดเผาไหม้แล้วก็มาครับดวงเราเราบุมบุมพาวราเชนเจอร์มาตรงนี้ รับแรงกระแทกกันไป แล้วมาอีกทีหนึ่งครับสำหรับราชาใต้ดินปาดมาตรงนี้แทบจะตุยหมดครับระเบิดเพี้ยไปแล้วก็เหลือแค่เมลสการับแรงกระแทกดวงแล้วยัดหน้ามาตรงนี้ฮะโอ้โหระเบิดเพี้ยกันมาแล้วก็โหเซโหโคโหระเบิดจู่โจมมากระทืบโลไม่ใช่ ระเบิดพิฆาตดวงตาทะลุจักรวาลถล่มดวงดาวล้างปัตตภีมา ดวงต่อยมาบุมบุมเข้าออร่าเชนเจอร์ดวงเจอประทะดวงแต่ว่ามีเมลสการับแรงกระแทกอยู่ข้างหน้าเมลไปครับยุงแดงครับไม่ใช่ยุงแดงยุงล่างปกติจะเป็น ยู อาร์ ครับ แล้วก็ต่อกันที่ดวงมาตรงนี้บุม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 ออร่า สนามแรกบิดไปอีกตรงนี้โลหายครับโลหายแล้วไฮยาขือมายัดหน้ากันมาต่อครับโอ้โหเมลสกัดสนามอารมณ์ครับแล้วดวงติดโลไปแล้วนะฮะดวงฝั่งของปู้ปู้อะไรปู้อะไรเหยินสักอย่างฮะโอ้โหอ่านไม่ออกเหมือนกันไปครับบุมบุมข้าวบุมบุมข้าวยัดมาจริงๆได้ทุกคนนะสำหรับจีนาวูดเอาเรื่องจัดๆจริงๆแล้วมากันต่อกันแล้วบุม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 ข้าวบุมบุมข้าวโอ้โหออรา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 ติดโลกันไปแล้วหลีเลยขึ้นมาจังหวะนี้ก็ต้องต่อยนะฮะต้องต่อยนะฮะจังหวะนี้ต่อยไปครับเกรวินไปหวานพร้อมกับดวงก็ยังคงต่อยเมลสกัดอย่างไม่หยุดยั้งครับโอ้เมลสกัดยังไม่หยุดยั้งเมลสกัดนี่จะรอแรกนะฮะเมลสกัดนี่จะยึดรอแรกตั้งแต่ turn แรกหรือเปล่าฮะนี่เพิ่ง turn แรกเนี่ย นี่เพิ่ง turn แรกเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าฝั่งฮีโร่ตัดสินกันสิบ turn ส่วนฝั่งปีศาจตัดสินกันตั้งแต่ turn แรก จะว่าอย่างนั้นเลยก็ได้ครับตรงนี้ โอ้จะว่าอย่างนั้นเลยก็ได้ครับจิงโจ้จิงโจ้ครับกากิลูชินุคาชามาตรงนี้ครับโอเซโฮโคโฮครับ ยัดมาตรงนี้ฮะโอ้โห ใครจะไปรู้ครับฮายาคือฮายาคือครับ โอ้โหแต่เราเห็นแชมป์นะเออแล้วถ้าเกิดเมลสกัดล่วงไปเมื่อไหร่ก็รู้เรื่องครับเมลสกัดอมตะหมดแล้วด้วยฮะตรงนี้ครับแล้วแน่นอนครับฝั่งที่มีราชาใต้ดินนะจะเป็นฝั่งที่ได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่า stun อีกฝั่งหนึ่งทำอะไรไม่ได้ครับนี่ฮะทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากไล่ ulti ครับ ไล่ ulti ต่อยมาตรงนี้ก็รับแรงกระแทกไหวอยู่ด้วยฮะแล้วด้วงไปหวันหนึ่งชีวิตก่อนแล้วอย่างนี้รู้ชะตากรรมเลยครับ ถ้าเกิดเมลสกัดไปนี่ผมขออนุญาตกดข้ามเลยครับเพราะว่ามันจะกินเวลาเกินไปเพราะมันก็ไม่ต่อยกันไปต่อยกันมาเลยฮะแล้วเมลสกัดฝั่งจีนาวูนี่อย่างถึก นี่ฮะเมื่อเลือดไม่ล้นง่ายๆแล้วหลอดเลือดยังคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าอยู่ครับ โอเซโคโคโฮระเบิดถล่มดวงดาวพิฆาตดวงตาล้างปัตตภีกันมาตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมาสกียากากิดาวจรวดปวดข้อปาดไปเมลสกัดเจ็ดร้อยล้าน damage ติดโล่ไปแล้วฮะอีกทีนึงก็จะไปหวาดแล้วสนามแรงบิดมาอีกครับโดนไฮยาเขือไฮยาเขือเมลสกัดปาดเมลสกัดมาตรงนี้สี่ damage เท่านั้นแล้วโล่หายระเบิดเพี้ยแล้วบุมบุมข้าวบุมบุมข้าวเราเราราเชนเจอร์มาตรงนี้จะใส่เมลสกัดเหมือนกันเมลสกัดไปหวันครับไปหวันก็บ้าแล้วด้วงไปหวันครับตรงนี้แล้วยัดมาอีกทีนึงปาบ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  รับแรงกระแทกไหวชิวครับตรงนี้รอเมลสกัดตุยได้เลยครับมาครับยัดใส่เมลสกัดอีกทีนึงแต่เมลสกัดยังติดอมตะอยู่ครับของโนของจีน่าวูนี่อีกยาวนะของจีน่าวูนี่อีกยาวครับเมลสกัดครับตรงนี้ฮะโอ้โห turn ที่สามอะ turn ที่สามตรงนี้จิงโจ้จิงโจ้ครับจิงโจ้จิงโจ้ จิงโจ้จิงโจ้กันมาโฮเซโฮโคโฮครับปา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 บ เรียบร้อยเลยหรือเปล่าครับติด stun อีกโอ้โหมาครับเมลสกัดปาดมาตรงนี้อีกทีสกิยากากิดาวจรวดปวดข้อปาดเมลสกัดไปหวันแน่นอนครับว่าดวงก็เหยื่ออารมณ์ครับ ดวงบอกเลยว่าเหยื่ออารมณ์ครับเพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วด้วยเนาะโอ้แล้วจีน่าวูดยังยืนครบทุกตัวยกเว้นเกรวินนะครับคนนั้นขออนุญาตกดข้ามแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูดด้วยครับได้แชมป์ศึกดวลปีศาจประจำสัปดาห์นี้ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย